เนี่ยแต่ไปไอ้รอดเดี๋ยวไปไอ้ไอ้แก้วล่ะ
ค่ะนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์นะคะ
มาสู้มึง ผมไม่รู้มั้งเอ้า นี่ล่ะ ไอ้คือละขวดสปอนเซอร์ขวดล่องเลยล่ะว่า
อืมดูอ้วนดูอ้วน วันนี้นะคะมีพี่ใหญ่หนุ่มหล่อนะคะหนุ่มหล่อของเรานะคะ อีกเชือกหนึ่งแห่งบ้านศาลาเนาะแต่ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่บ้านศาลานะแม่แม่จ๋าเขาอยู่บ้านตะกลางนะคะไหนอ้วนหมุนอ้วนหมุนไปก่อนอ้วนหมุนก่อน
วันนี้ได้
ไหนแม่จะไปดูก่อนว่าใครมาบ้านเราเนาะ
หนุ่มร้อนครับเอ้า
นี่
จะได้จะได้ครึ่งพี่เป๊ปซี่ไหมนี่
โอ้ยเกินเนาะ
ฮะ จะได้ครึ่งพี่เป๊ปซี่ไหมครับผมคิดว่า
ขนาดยังเด็กนี่
<laughs>
ขึ้นมาอีกนะครับ
พี่แป๊บซี่มาหานะคะพี่แป๊บซี่มาหานะคะ
แต่ว่าพี่พี่ พี่ควานเป๊ปซี่นี่โลอวบสมส่วนมากทุกอย่างเลยนะครับผมไม่มีทิฏฐิเลยนะครับ
ใช
ห้อย่เองฮะ
ฮะ ไม่มีทิฏฐิเลยนะครับผมเหมือนเหมือนพ่อกับลูกเลย
ดู ดูอ้วนดูอ้วนดูอ้วนแอบแอบ
อ่า
อาจกอาจกพี่จกน้องน้องก็จกพี่นะน้องกล้าจกพี่ด้วยบ่โอ้
วันนี้เป็นเกียรติมากเลยครับผม
ใช
หนุ่มร่อมาเหยียบบ้านสามทองครับ
ขึ้นบ้านใหม่ไม่ได้มา
<laughs>
เออ
ตกมันหนัก มาไม่ได้
อ๋อตอนตอนมาขึ้นบ้านใหม่ไม่ได้มาเนาะมาไม่ได้พี่แป๊บซี่ตกมันนะคะตอนนั้นนะคะ
ตกมันหนักเออ อ่า เดี๋ยวคงจะได้มา เดี๋ยวถ้ามีงานอีก
ดีใช่นี่วันนี้ไงเป็นเกียรตินะมาแล้วนะคะมาแล้ว
ถ้าว่า งานบ้านเป๊ปซี่นะอย่าลืมบ้านไอ้สามทองด้วยนะครับ
อืมนี่
อ่า
<chuckles>
ในบ้านสามทอง
ดูอ้วนดูอ้วนดิอ้วนจกใหญ่เลยอ่าขวัญนะคะขวัญกับพี่ดาวก็มาจากป่ากลับมาจากป่านะคะมา
อ่า อ้วนมากเลยครับ ก็นะ
กินน้ำ วันนี้ช่างเข้ามาทำไฟให้เนาะแล้วทีนี้ปั๊มแบบ
เออได้แล้วละ
อันนี้มั้ง
สายสายปั๊มมันหลุดยังไม่ได้เอาไป
วัน
มันแบบนั้น
ที่
เอาไปต่ออีกอีกที่หนึ่งเนาะก็คือตอนนี้มันเสียบไฟได้แล้วเขาจ้ำไฟให้เราใช้ใช้แบบสำรองไปก่อนเนาะนะคะยังไม่ทันได้ไป
มันมานะไปดูดิ
อ่าบอกทางการไฟฟ้านะคะ น้ำก็เลยไหลไม่ทันใจเด็กๆนะ <chuckles> ดูอ้วนดูอ้วนดิอ้วนหันหน้าหันหน้าหันตูดทำไมหันหน้ามานี่ครับหันหน้ามานี่ครับ
เบนเบน
ดูดิดูดิเจ้าตูดไปสีเขาทำไมล่ะ
อย่าไม่ไม่กล้าเทียบนะครับผม กลัวความรอ
ไม่กล้าเทียบก็เลยหันตูดให้แม่แม่ดู
กลัว กลัวความรอกลัวความรอ
ฮะ <laughs> กลัวความหล่อเหรอดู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 
ยังไงเดี๋ยวหนุ่ม
เดี๋ยวง่ายใจก็พี่
<laughs> ดูอ้วนทำดูอ้วนทำดิเว้ย
เฮ้ย เอ้า
จักว่าอะไรดอกเนาะฮะ
ไอ้วิตาชาไง
ถ้าอยู่กับพี่ควานโดนะไม่เคยกว่านี้นะคะแม่แม่
ไอ้ว่าไม่อ่านว่าเวิร์กลง
ใช่ไม่เคยกว่านี้นะดูทำดิดูทำดิ
เออไอ้ว่าเฮ้ย เฮ้ย
เขาลูกกล้อง
เออ
เวลาเห็นกล้อง
เห็นกล้องไม่เอาเลยเบน
<laughs> เวลาเห็นกล้องแล้วอยู่ไม่นิ่งใช่นะคะ
ไม่ ปลาไม่กล้าสบตาความโหล
ไม่กล้าสบตาใช่
ไม่กล้าสบตาความโหลพี่เป๊ปซี่
<laughs> ดูดู
นานๆเขาจะมาเหยียบบ้านเนี่ยก็
อ้วนอ้วนกลัวไม่สูงเท่าหรออ้วนเชิดคอนะคะ
เออ นานๆนานๆจะมาเหยียบบ้านนี่ก็
ดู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 
อ่า กว่าเขาจะได้มาเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะพี่เป๊ปซี่พี่เป๊ปซี่
ใช
เอ้ยกว่า
่
มาขึ้น
จะได้ออกเดินนะครับ
อ่าขึ้นหลัง อ่าวันนี้ก็ถือได้ว่าได้มามาเหยียบบ้านสามทองแล้วนะครับ
ใช่
รอมากเลยนะครับผมมามาเจอใกล้ๆนะครับผมรอนะครับ
รอ
แต่ว่าช่วงนี้ไม่รับงานเลยครับไม่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตรงนี้ ก็ กะว่าจะลองดูวันที่เก้าเนี่ยครับ
อ๋อ
เฮ้ยไม่ต้องลองหรอก
ทำไมว่าลองล่ะก็
เออ
ก็เขาเป็นงานอยู่เขาเก่งมากนะคะ
พี่เป๊ปซี่สุดยอดอยู่แล้วเอ้า
ตกมันครับตกมันออก
อา
ฮะ
ไปแล้วก็ตกมัน
อ้วนอาอ้วนเป็นยังไงนี่ฮะอ้วนเป็นยังไงครับอ้วนเป็นยังไงอ้วนหิวน้ำบ่หรืออ้วนเป็นอะไร
เออ อ่า หิว ไอ้ดันนะเนี่ย
ฮะดูดิดูทำเบิงดูทำเบิงดูทำดิ
แต่ก็นั่งให้เนี่ยแต่ก็นั่งมาไอ้แต่เดิน
อยู่กับพี่ควานโดไม่เคยกว่านี้นะคะ
เออ ให้มาคือ ฮะให้มาคือ
กินไปเออกูยุ
เออให้ยกไอ้ละแต่มันให้ข้างไหน
เออ
เออ
อย่างที่ไงไปมะยุมะว่ากันกัน
อืม อืม
ดู
อืม
น้ำไหลไม่ทันใจนะเด็กๆร้อนนะคะพี่เป๊ปซี่กินน้ำก่อนค่อยกลับบ้านนะกินน้ำบ้านสามทองก่อนค่อยกลับบ้านนะคะ
แต่ก็นั่งให้ ว่าอยู่ย่ามด้วยให้ แต่ก็นั่งมาไอ้มาวิจะเออ โอ้ยที่นิ่งเลยนี่ไง
ดู ฮะ
เอ้า
อ้วนเอ้ยอ้วนนิ่งๆเหมือนพี่เขาได้ไหม
อ่า
ฮะยังไง
ดูครับดูจากหนุ่มพี่พี่เป๊ปซี่ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ชื่อขวัญเงินค่ะ
ไอ้คอนเมือง
ขวัญขวัญเงิน
เป็นพี่น้อง
ใช่
เออเป็นเป็นพี่เป็นพี่นะผล
อืม
นี่กระบะหางน้ำฝนวันนั้น
ขวัญเงินน้องขวัญเงินใช่
เออ ที่ที่กระบะหางน่ะแม่นดิ
อืม
อืม
ตัดซอย
อืม อ่า
แต่โปรซาลือโปรอะไรอยู่
แม่นบ่ อาดบ่เบีย
อย่า
อ่า
อืม
จะไปความทนนะสู้บนเนี่ยวินเลย
เต็มเลยเนาะ ฮะ
ทนเลยเลยเนี่ย ต้องมือต้องรีบ
แต่บักกับปืนได้กับบองบอง
เออเราบักไว้
โอ้พี่ดาวกินน้ำนานนะคะกินน้ำนานเลย
นมอวบนะครับผม
เนี่ยห้องห้องนี่ชอบพี่ตอน
<laughs> ดูโน่โน่ไปแอบดึงหางเขานะดื้อจริง ฮะ
ไม่ไม่กล้าสบตาความโลเลยนะ
ฮะ
มาดูใกล้ๆโลมากเลย
<laughs> เห็นเชือกใหญ่กว่าไม่ได้อ้วนอ้วนไม่กล้านะหันตูดให้ตลอดเลย
จะจะ จะได้ครึ่งไหมนี่จะได้ครึ่งพี่เป๊ปซี่ไหมเอาเอาแค่ครึ่งพอ
เอ๊ะ ดู พี่ควานโดบังคับเอาหน้าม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 าใกล้พี่เป๊ปซี่เขาก็แบบยกหัว
ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาเท่าพี่เป๊ปซี่หรอกเอาครึ่งพอ
ไม่ยอมนะไม่ยอม
เล่น
<laughs> หันตูดให้หันตูดให้อ้วนเป็นอะไรฮะเป็นอะไร
เลือดถอยโอ้โห
ฮะ กลัวบ่
นอนบนเนาะ
กลัวทำไม
โอ้ยกี่หิวไงนอนไหนเออทางชาแล้ว
ฮะดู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 
ทางชาแบบนี้นะประหยัดตุ้ม
เออพยายามอยู่
เออเจียงหน่อยพอสันนี่นี่ แม่นี่
อืม
เออไอ้เจียงหน่อยเดินละ
อืม
เออ
นี่หัวนั่น ใส่แต่ลองดู
ฮะ
เอาไปดูฮะเออ
แม่นบ่
นี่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 
เนาะไอ้นี่นั่น
พี่เป๊ปซี่ก็งานใหญ่เหมือนกันนะ
น้ำไหล น้ำไหลค่อยนะคะ
แต่แต่ดูดูดูไกลๆน่ะเหมือนไม่ใหญ่
สายปั๊มสายปั๊มยังไม่ได้เสียบสายปั๊มเนาะ
พอมาดูใกล้ๆใหญ่นะ
ใช
เออ
่
แต่งาใหญ่นะพี่เป๊ปซี่งาใหญ่
งาใหญ่งาใหญ่
เออตัวตัวเขาใหญ่แต่ว่าดูดูไป
พี่เป๊ปซี่อายุอายุเท่าไหร่แล้วนะ
ยี่สิบเอ็ด
อ๋อยี่สิบเอ็ดป
ยี่สิบเอ็ดปี
ี
ยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยอนาคต
ใช่
ปีหน้านี่ค่อยกันแน่นอน
ใช่ใช่ใช่จะถึงแล้ว
มาดูใกล้ๆนี่โลโลมากเลย
ดูอ้วนดูอ้วนดูอ้วน <laughs> อ้วนกลัวไม่สูงเท่าพี่บ่ดูทำดิดูทำดิ
เอ้า อู้ ไม่กล้าไม่กล้าสบตาความโลเขานะ เอ้า
ดูทำดิ
อืม
ฮะเวลาอยู่คนเดียวอ้วนไม่เป็นแบบนี้เลยเวลาอยู่กับพี่ทำไมทำอย่างนั้นฮะ
ไม่กล้าสบตาความโล ไม่กล้าสบตาความโล
กลัวไม่สูงโอ้ โอ้ใครใครเขาว่าอ้วนอ้วนก็หล่อเหมือนกันนั่นแหละใครว่าอ้วน
อย่าไปโชว์งานอย่าไปโชว์งานงานเล็ก
อ่างานมินสแลม
ไม่หล่อฮะ
ๆเราอย่าไปโชว์งานใส่พี่เป๊ปซี่สิ
<laughs> เนาะเอ
เอองาน
้ยดูทำดูทำดูทำ
งานแค่นี้
<laughs> งานนึกว่าไม้จิ้มฟันเหอะ
งานงานงานแค่นี้เนี่ยอย่าไปเทียบเสกเอ้า
นิ่งไม่เป็น นิ่งไม่เป็น
ล่มใจสีดิ้ง
อยู่กับพี่ควานโดนิ่งไม่เป็นนะคะ
มันบาตีข้างบนนี่เห็นกัน
<chuckles> วันนี้ วันนี้โซ่พันนะอ้วนไม่ค่อยได้กินนะคะ
ดิ้ง ดิ้งกล้วยล่ะ ดิ้งลำไรมอนัง
อ้วนเลยไม่นิ่งนะคะโซ่พัน
จีเลย น้ำมูฟลุมูแสงสีจูเลยอ่าแต่โกดุมไหนล็อกแล้วก็คือแต่เวลาจะลองงานล่ะโมฟลุโมได้ล่ะจ้องก็ไม่ได้เลยกับตาต้มจำไป
ดูดูดู ดูอ้วนทำดูอ้วนทำ ดูอ้วนทำ
เออกันมองกันทอดใจสะดุ้งเลย
ดู ดู <chuckles>
ไผ่
แม่นแต่แต่คอยคนนึงไอ้สะดุ้งไหน
ตัวกับตัวเฮ้ยใหญ่
เออเออ แต่คนนั้นก็ตั้งต้มจำบ้านเนี่ยล่ะ
บ่าว
อ่า
อ้วนมาอยู่ใกล้พี่นี้แบบเป็นลูกเลยนะ
อ่า
ก็เป็นลูกเนาะ <chuckles> ดูดูดูทำ
พอลูกเลยนะผม
ดูทำ ดูทำ
มองมาให้งานลงงานมันเฉย
ไม่เกรงใจความหล่อพี่แป๊บซี่เลย <chuckles>
ร่มสมมติคือฟังไง
ๆนี่ก็
นี่คือตั้งก่อน
พี่ดาวเอ้ยเสร็จหรือยังน้องหิวน้ำ
เมเมเนาะเกียร์น้อยเนาะ
นะคือมันต้อง
หืมดูทำดิ อะไรเนี่ย ฮะ
แจกเต็มเต็มที่เลย
อ่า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 
โอเค
อ่าดาว อ่าดาว
อันนี้กินน้ำบ้างนะครับผม
นี่กินน้ำบ้าง ใช
เป็นเกียรติมากเลยนะครับผมวันนี้
่ <chuckles> พี่เป๊ปซี่กินน้ำก่อนนะค่อยกลับบ้านนะ
รูปหล่อบ้านสลาเรานี่ช้างเยอะนะครับบ้านสลาเรา
<chuckles>
ต่อไปนี่
ทีมงานเยอะเลย
ต่อไปนี่ไม่ต้องไปหาใครเลยเนาะ
ไม่ต้องเลยครับ
<chuckles>
มามาบ้านสลาจบเลยแต่เหลือแต่ควันควันควันแหละตอนไหนจะมาอยู่บ้านสลา
ได้เลยครับ เดี๋ยวเรากำลังจะว่าจะมาอยู่ครับ
อ๋อ
กำลังจะ
ตรงไหนครับ
พูดเลยฮะ
อ๋อ
เออมาเหอะ
มาอยู่บ้านศาลาใช่ไหมคะ
ครับ
อื
ใช่กะว่าจะได้มี
ม
นี่ถอย
ทีมงานมีอะไรไปด้วยกันเนาะ
อืม
ฮะ
เดี๋ยวหาดินอยู่
แม่นบอกแน่ว่าให้ให้โตให้เอาเราจะทุ่มซ่าเองนี่เดินไปดู
อืม เออพี่ดาว พี่ดาวก็ยังไม่ถึงครึ่งพี่เป๊ปซี่เลยพี่ดาวเออดูดูแอบจกแอบจกแอบจก
ดูหน่อยเร็วอ้อนหน่อยเร็วอ้อนหน่อยเร็ว อ้อนหน่อยเร็วอ้อนช่องที่ไปทองหน่อยเร็วอ้อนอ้อนยังไง
แอบจก นี่เอาโชว์ความสามารถโชว์ความสามารถ
อ้อน
นี
อ้อน่
นู
อ้อนเอาตาหวานทำตาหว่าน
นี น่ารักมากนะ ดูเขาทำตาหวานนะคะแม่แม่
ตาหวานเลยตาหวานเลย ตาหวานไปสูงตาหวาน
พี่ดาวทำแบบนี้บ้างนะพี่ดาวพี่เป๊ปซี่เขาโตเป็นหนุ่มแล้วเขายังยังมีความสามารถเลยนะคะ
ตาหวานเลยตาหวาน ตาหวานดีๆตาหวานดีๆ ตาหวาน ตาหวานตาหวาน
ส่วนใหญ่แล้วความสามารถนี้จะอยู่กับช้างเด็กเนาะนะคะแต่อันนี้ก็คือแบบว่า
บุสูง ตาหวานเลย เออตาหวานเลยตาหวาน
เขานี่น่ารักมากสุดยอดนะแล้วช้าง
ตาหวาน ห่างกันนะ
พลายด้วยนะคะอ่า
บุสูง
สั่งแบบนี้ที่แบบว่ามีความสามารถแล้วทำตามคำสั่ง
เอาไหมตาหวานดีๆตาหวาน ตาหวาน
อ่า ได้ได้ทุกอย่างนี่คือถือว่าสุดยอดมากนะคะสุดยอดมากเลย
เออตาหวานเร็วตาหวาน เออตาหวาน เออเอาลำหน่อยเร็วลำหน่อยเร็ว
อืมดูลำโอ้ลำก็เป็นเนาะ <laughs>
ลำลงไง เอาลำเร็วบุสูงลำ ลำเร็วมือลำเออลำลำเร็ว
น่ารักจังเลยพี่ดาวดูไว้นะพี่ดาว
ลำเร็วลำเร็ว
พี่ดาวดูไว้นะอันนี้
ลำยังไง
อันนี้
ลำ
อันนี้ อันนี้
ลำเร็วมือลำลำลำเออลำมือลำลำเออลำเออลำไป่
อื ม นี ลำอีก
ลำดีดีลำดีดี
โอ้ ใช่น่ารัก
ลำเลยลำ
ได้หมดนะครับผม
มากเลย
มาตรฐานมาตรฐาน
<chuckles> ใช่สุดยอด
เอาไปสูงเร็วขวาเร็วขาไปสูงขายก
ดาราของจริงเลยนะครับผมเฮ้ย
ขาขวาขวา
เขา เขารูปหล่อมากเลยนะคะ
ขายก
รูปหล่อ
บนเออยกนี่เอา บนสูงขายก
ดูพี่ดาวดิพี่ดาวสำรวจดิพี่ดาวสำรวจดิ
นิ่ง ขามวยยกซ้าย ยกดิ
นี
เออเฮา
่
ขวา ยก เออ
น่ารักน่ารัก
ซ้าย ยก เออเอาควักด้วยควัก
ดาวกระจกพี่ อากวางหน่อยนี่น่ารักน่ารักอากวางด้วยอารมด้วยอารมด้วยอุ้ยน่ารักจัง
ควักเร็ว ควักควักควักมวยหลังลงทุน เอาเหี้ย บนสูงดิ
<laughs>
ควัก เออควัก เอาหูกลาง
เออหูกลางเออ
หูกลางดิ เอาใหญ่ หูกลางดิดิเอา
อืม
หูกลาง
เป็นทุกอย่างเลยใช่ใช่
เหลือเหลือแต่พูด
เอาบินบินเร็วบิน
เหลือแค่พูดไม่ได้แค่นั้นเองอุ้ยดูทำดูทำบินเดี๋ยวว่าเขาบินเขาจะบินเขา
บิน บิน
เหลือเหลือแต่พูดไม่ได้นะครับผม
จะบิน <laughs>
แบบนี้
เก่งเก่งมากเลยนะครับ
น่ารักจริงๆน่ารักจริงๆ
เก่งมากเลย
เออเก่งเก่งนะคะ
โอ้เราอยากลงเลย
อืม
โอ้อาหารเรือเนาะพอมีนี่เนาะ
เออน่าไปเคยตรงได้เออน่า
เดี๋ยวประชุม
น่าทานแค่นละ
โอเคครับผม
เดี๋ยวปากกลับก่อนครับเดี๋ยววันหลังมาใหม่ครับ
โอเค ค่ะขอบคุณนะคะ
มีโอกาสหน้ามาใหม่นะครับ
เดี๋ยวก็จะมาอยู่วัดสลานะครับทีมงานวัดสลาช้างเยอะ
ขอบคุณพี่เป๊ปซี่นะคะที่ให้เกียรติมาเหยียบบ้านสามทองของเราเนาะ
อยากให้มาอยู่ไวๆนะครับผม
เดินทางปลอดภัยนะคะพี่เป๊ปซี่ค่ะ
ขอบคุณครับอาเจ็บขาไหมลูกเจ็บขา
ขอบคุณค่
เจ็บขา
เจ็บขาลูก
ะ
เจ็บขาเลย
เจ็บขา
โอ้ยยกขาโอ้ยเจ็บขาโอ้ยเจ็บขาโอ้ยแม่แม่ <laughs> ว้า น่ารักจริงๆอ่ะน่ารักมากนะคะ แล้วช้างพลายอายุขนาดนี้คือแบบเขามีความสามารถนะคะทำแบบนี้ก็สุดยอดมากอ้วนทำเป็นไหมพี่ดาวก็บอกเจ็บขาเหมือนกันดูพี่ดาว
เป็นอย่างเดียว
<laughs> พี่ดาวคันนะพี่ดาวคันไม่ใช่เจ็บขานะคะแม่แม่ <laughs> โอ้ดาวอยากโชว์บ้างเหรอคะดาวอยากโชว์บ้างเหรอโอ้ยพี่เป๊ปซี่กลับบ้านแล้วนะคะ เป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะ
นอนลง
อ่ะนอนลงอ่ะให้อ้วนนอนลงบ้างอ่ะอ้วนจะอาบน้ำ นะพี่เป๊ปซี่ไปแล้วดูดูนะอ้วนจะทำยังไงนะคะแม่แม่ดูดิเวลาอยู่กับพี่ควานโดจะเป็นยังไงนะคะ ดู พี่ควานโดจะตามใจนะจะตามใจแล้วก็แบบว่า อ่า
อ๋อเฮ้ย
น้ำไหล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 ค่อยไงไม่ทันใจเขาเดี๋ยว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 ให้พ่ออาบน้ำให้ก่อนครับโอ้ยไม่กินน้ำแล้วเล่นน้ำแล้วอมน้ำ
นี่ ใครก็รอดนะ
อ่ะพอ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 ให้พ่ออาบน้ำให้
เวลาอย่างนี้เนี่ยขายเลยเนี่ยขายขายพ่อเลยนะเนี่ย
เออขายพ่อหาเป็นตาขายขี้หน้ามากเลยดูทำว่ะดูทำว่ะแม่แม่ดูสิ
เฮ้ย อายเขาเลยนี่
อายเขาเออน่าอายจริงๆเลยอ้วนนี่อะไรของอ้วนนี่ไม่โชว์ความสามารถ
เฮ้ย พ่อพ่อไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้ว
พ่อไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
อยู่กับพี่เอก เวลาอยู่กับควานเองนี่
<laughs> คุมปี๊บเดินเลยเอ้ยอะไร
เวลาอยู่กับควานเองนี่คนละเรื่องเลยนะครับผม
เออ
เอา เฮ้ยมา เพราะว่าผม
พี่เข้ามาก็
อ่า
ดูเขาบ้างดูเป็นตัวอย่างนะเขานิ่งมากเลยนะอ้วนนี่ไม่นิ่งเลยนะอ้วนฮะ อ้วนดูเขามากนะโชว์ความสามารถแบบเขา
เก่ง เก่ง เฮ้ย
เวลาโตไปโชว์ความสามารถแบบเขาด้วยนะเข้าใจไหมดูทำดูทำ
เฮ้ยมา
ตาก็เหลือกตาก็เหล เลมาหาเรานะ ดู <chuckles>
เบน
อืม อืม อืม
ไม่รู้พ่อจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนลูก
นี่
ฮะ
ไปแล้วเห็นไหมไปแล้ว
มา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 
อ่ะดึงหางจับไว้จับไว้ <chuckles>
อย่าทำให้พ่อขายขี้หน้าสิ
นี่
พ่ออายเขา
<laughs> พออายเขาผลว่า
อ่า
วันนี้วันโซพันนะวันนี้
โอเควันนี้เราก็ได้อ่ามีพี่แป๊บซี่มานะครับผม
ใช
อ่าแวะมานะครับผมก็เนาะนะครับผมขอบคุณพี่แป๊บซี่นะครับผม
่ ใช่ เป็นเกียรติอย่างมากเลยเนาะใช่นะคะ
ที่ อ่าเป็นเกียรติหนุ่มหล่อเบน
เอาเล่นแล้วอะเล่นแล้วอะอะคุณจะทำอะไรคะอะคุณจะทำอะไรอะคุณทำเลยค่ะอะทำเลยค่ะ อืม เวลาเขาจะอาบน้ำให้สะอาด คุณก็คลุกคลุกตมอีกค่ะ อ่าอ่าทำเลยเต็มที่เลยค่ะอ่ะเต็มที่เลยโอเคอ่ะอ่ะคุณจะทำอะไรเอออ่ะอ่ะโอเคอ่ะเต็มที่เลยครับ อืม เวลาพ่ออาบน้ำจะให้สะอาดสะอาดอ้วนก็สวนกระแสนะคะแม่แม่ดูอ่ะดู แบบ
ถ้าถ้ามี
เขาเขาจะพาเข้าหลักแล้วนะไม่ใช่อะไรนะ
ถ้ามีที่ถูนี่
<chuckles>
ถ้ามีที่ถูนี่สุดยอดเลย
จะพาเข้าหลักแล้วนะเมื่อกี้แบบอาบโคลนออกให้นะดูอ้วนทำสิดูเออสายยางเล่นดีๆเล่นดีๆพอแล้วพ่อจะพาเข้าแบบนี้แหละอ้วนไม่ชอบสะอาดสะอ้านอ้วนก็เข้าหลักแบบนี้แหละอ่ะไปแล้วไปแล้วเอาวิ่งหนีหนีเลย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 เอาหนีหนีหนี <chuckles> ไม่สนไม่สนไม่สนอ่ะพอหนีแล้วเออหนีแล้วหนีแล้วอ่ะเด่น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 อ่ะหนีแล้วอ่ะหนีแล้วอ่ะเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทันเขาเร็วเร็วไม่ทันเขา
มาเลยมาเลย
<chuckles> ดูดู <chuckles> อะไรอะไรไปไหนไปไหนหิวไงหิวโซ่พันนะวันนี้อ่ะปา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 เดี๋ยวพ่อให้กินหญ้าปาปาไปเลยไปเลยไปเลยครับไปเลย <chuckles> เสร็จแล้วนะคะเข้าหลักแบบเปื้อนๆไปเลยนะคะ <chuckles> ดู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  <chuckles> อ่ะไปเลยไปเลยไปเลย
ไปแย่งเขาทำไม
อ่ะไปแย่งพี่ดาวอีกแล้วของตัวเองก็มีหนูพี่ควานเล่เขาไปให้แล้วหนูพี่ดาวพี่ดาวเสร็จแล้วพี่ดาวก็กินน้ำกินน้ำเสร็จแล้วก็กินหญ้านะคะออมทองก็หิวนะคะออมทองหิวนะคะ
ไปคุณกันเลย
ค่ะนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ